เมืองค่ะพี่น้องคะว่าสาวพิกุลพ้อหยังจ้า งามคักงามแน่เนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาสิมาเก็บกันเลยจ้า นี่จ้าพี่น้องจ้า โอ้โห ใหญ่คักใหญ่แน่พุ่นนะจ้าพี่น้อง เป็นไงจ้างามบ่ค่ะ คือจังเพิ่นหัวตะออกเนาะค่ะ เราก็ถมไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเฮาสิมาตัดขาทีเดียวเนาะค่ะ ตอนที่เฮาได้หลายดอกเนาะจ้าจังไดจ้าพี่น้อง ดอกแรกแหกมัน นี่จ้าพี่น้องจ้า เห็นบ่ค่ะ ป๊าดพี่น้อง ใหญ่คักใหญ่แน่เนาะจ้ะ สุดยอด สุดยอดความงามเลยจ้ะ วันไหนๆก็หมานเนาะค่ะพี่น้องคะ ป๊าด ถืกใจสาวพิกุลยังแฮงเลย งามมากๆเลยจ้ะ นี่จ้า ใกล้ๆกันสาวพิกุลก็พ้อเห็ดผึ้งแม่มดเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งสองดอกติดกันเลยจ้ะ สองดอกงามๆเลยค่ะ เบิ่งพี่น้องจ้า เห็ดผึ้งแม่มดค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาทำการเก็บกันเลยค่ะ ป๊าด ดอกเพิ่นใหญ่อีหลีเด้อนี่ เฮ็ดจั่งใดเฮาสิเก็บได้ ดอกใหญ่สุดยอด โอ้ ป๊าด นี่จ้าพี่น้องจ้า ใหญ่มากๆเลย ใหญ่สุดๆไปเลยค่ะ นี่จ้าพี่น้องค่ะ ใหญ่คักใหญ่แน่เนาะค่ะ ป๊าดโถ สุดยอด สุดยอดความใหญ่จ้ะ เห็ดผึ้งแม่มดจ้า พี่น้องจ้า เบิ่งค่ะ งามคักงามแน่เนาะค่ะ ว้าว darling yes yes นี่จ้าพี่น้องจ้า ถืกความเล่าค่ะพี่น้อง เบิ่งงามคักงามแน่เนาะจ้า มาจ้ะ เรามาเก็บกันเลยนะคะพี่น้อง ป๊าด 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 โอ้โห สุดยอด สุดยอดมากๆค่ะ สุดยอดความงามเนาะค่ะ โอ้ ว้าว พี่น้องจ๋า เบิ่งใกล้ๆกันค่ะ เบิ่งสาวพิกุลพ้อหยัง โอ้ สาวพิกุลมา สาวพิกุลพ้ออีกแล้วจ้า ดอกหนึ่ง นี่จ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า พ้อ โอ้ย หักเลย โอ้ย น่าจะเอามีดตัดมาอ่อนๆเลยค่ะพี่น้อง เอากบไว้คืนเนาะค่ะ เพิ่นเกิดอยู่ใต้หญ้าแม่จ้าพี่น้อง <laughs> บอกสามีว่าฉันกับพ้อคือกันที่รักว่าซั่น นี่จ้า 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 งามบ่ค่ะ มาจ้า เรามาเก็บกันเลยนะคะ โอ้ ดอกตูมๆเลยจ้าพี่น้องจ้า เบิ่งค่ะ ถมเราเด้อจ้า นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บอันที่สามีเพิ่นว่าเพิ่นพ้อเนาะค่ะ จ้าเอ๋นี่จ้านี่จ้านี่จ้า มึงค่ะพี่น้องสองดอกงามๆเลยเนาะค่ะ อันนี้ก็ถมไว้คืนแล้วเด้อจ้า สองดอกสุดสวยเลยจ้า มึงจ้าพี่น้องว่าสาวพิกุลพออีหยังแต่ว่ายังเอาบ่ได้เนาะค่ะต้องข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง มึงค่ะ ดอกใหญ่คักใหญ่แน่เนาะจ้าป้าดสุดยอด เดี๋ยวสาวพิกุลก็จะข้ามไปฝั่งนู่นเนาะค่ะเดี๋ยวเราไปตามชมกันเลยเด้อจ้า ว่ามันจะดอกใหญ่แค่ไหนมึงพี่น้องเห็นแค่นั้นก็ตื่นเต้นแล้วมันบ่จ้า โอ้ยนี่พอแล้วค่ะพี่น้องคะ เมืองฝั่งนั่นฝั่งนี้ก็พอคือกันนี่ งามๆเลยเนาะค่ะตุ่มๆตุมุติมินะคะอู้สุดยอดความงาม ป้าดพี่น้องจ้าเมืองดอกนี่ค่ะเท่าคักเท่าแน่สามีพ่อเนาะค่ะ ป้าดโซ สุดยอดความงาม ปาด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 โถ สวยมากจ้ะ ดอกเพิ่นหนักเนาะค่ะเพิ่นก็เลยหักมึงสายกุลสิเก็บให้มึง ปาดใหญ่หลายใหญ่คักใหญ่แน่ ใหญ่ที่สุดนะคะพี่น้องค่ะ ปาดสะออนเนาะจ้ะ เดินไปเดินมากับพ่ออีกแล้วจ้าพี่น้อง มึงค่ะ โอ้ยดอกงามคักเนาะค่ะ ดอกงามสุดๆเลยจ้า นี่ค่ะพี่น้อง พ่ออีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า เจออีกแล้วค่ะเจออีกแล้ว นี่จ้ะเมืองจ้าพี่น้องป้า สุดยอดความใหญ่เมืองจ้าพี่น้องใหญ่คักใหญ่แน่สะออนบ่จ้ะ สะออน พุ่นหนาพี่น้องเมืองยังแข็งแข็งอยู่เลยจ้า ป้าดงามคักงามแน่ แต่สาวพิกุลจิถมหลุมเพิ่นเนาะค่ะ ถมเพิ่นไว้ โอ้โห สุดยอดเลยจ้าดอกใหญ่ๆเลยจ้า ดอกใหญ่ๆงามๆเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พุ่นนะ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  เมืองขาวๆอวบๆเลยนะจ้า ป๊าดกระจังหัวตะออกนี่พี่น้องมึง นี่จ้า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  ตูมๆเลยจ้านี่ พุ่นนะพี่น้องงามบ่ค่ะ สะออนกระสาวพี่กุลบ่จ้า พอแล้วค่ะ เห็ดพึ่งแม่มดเด้อจ้านี่จ้าเป็นไงค่ะงามบ่ค่ะเด้อสาวพิกุลตัดออกตรงนี้ได้เด้อจ้า นี่จ้ะงามๆเลยค่ะ แล้วก็ติดกันนี่กะ เจออีกแล้วเด้อจ้านี่เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่จ้าเห็นบ่จ้า งามๆเลยจ้ะ เฮาก็ตัดขาไปเลยเนาะค่ะ นี่จ้ะพี่น้องจ้า ใส่ลงไปค่ะถมแล้วเด้อจ้าถมแล้วจ้ะนี่จ้านี่จ้าเจอแล้วจ้า ตูมตูมเลยนะคะ เป็นยังไงค่ะพี่น้องงามบ่จ้ะ งามคักงามแน่งามเอา ป้าสุดยอดความงามจ้ะพี่น้อง พ้ออีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า นี่ค่ะ เดี๋ยวจะตัดขาเพิ่นเลยเด้อจ้า เห็ดผึ้งแม่มดมันกะแซ่บคือกันดิจ้ะ พ้อแล้วค่ะพี่น้อง นี่จ้านี่จ้า ป๊าดพี่น้องมึง มึงค่ะมึง
And then I think another one.
สองอันติดกันเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยเด้อจ้ะ พุ่นน่ะพี่น้อง สองอันติดกันเลยค่ะ เห็นบ่จ้ะ ป๊าด งามคักเนาะค่ะ เดี๋ยวถมเพิ่นก่อนค่ะ ถมแล้วนะจ้า สำหรับเพิ่นพ้ออีกแล้ว เดี๋ยวเราไปเบิ่งเด้อจ้า นี่จ้ะพี่น้องจ้า อ่อนๆ ยุบยับยุบยับเลยนะคะ ถมค่ะ ถม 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 มึงจ้ะ งามคักนะคะ เข้ามาปุ๊บกะพ้อปั๊บ มึงจ้ะ มึงจ้ะ มึงจ้า งามบ่ค่ะ แล้วก็นี่อีกดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ เป็นยังไงคะพี่น้อง สองดอกใกล้เคียงกันเลยเนาะจ้ะ มึงจ้ะ ดอกงามๆ เลยเนาะค่ะ มึงจ้ะ มึงจ้า งามบ่ค่ะ เดี๋ยวสาวพิกุลพ้ออีกแล้ว เดี๋ยวเราไปเก็บดอกนั้นนำเนาะค่ะ โอ้ นี่พ้ออีกแล้วเด้อ ดอกหนึ่ง นี่จ้า สองดอกติดกันค่ะ แล้วก็ทางนี้อีกจ้ะ ทางนี้ก็ดอกใหญ่ๆ เลยค่ะพี่น้อง นี่จ้า นี่จ้า โอ้โห พี่น้องมึง ดอกใหญ่ๆ เลยนะจ้า มึงจ้ะ โดนกินไปครึ่งหนึ่งแต่กะโอเคอยู่เนาะค่ะ มึงจ้าพี่น้อง สามดอกเด้อจ้า สามดอกใหญ่ๆ เลยจ้า ปาด หมานคักหมานแน่พี่น้องจ้า ปาด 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 มึงค่ะ สองดอกติดกันเลย สุดยอดความงามเลยเนาะค่ะ มึง สวยมากๆ เดี๋ยวเฮาสิมาเก็บดอกแรกกันเลยเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ปาด ปาด ดอกแข็งๆ เลยจ้ะ ดอกแข็งๆ งามๆ เลยจ้ะ มึงจ้ะ อันนี้ดอกที่สองเนาะค่ะ โอ้ คุณน่ะพี่น้อง เป็นไงจ้ะ ถืกใจไหมคะ มึงจ้ะ สองดอกติดกันใหญ่ๆ เลยจ้า พี่น้อง มึงเห็ดไข่มุกค่ะ ป่าเห็ดไข่มุกจ้ะพี่น้องจ้า มึงจ้ะ มึงจ้ะ โอ้โห ออกคักออกแน่เนาะค่ะ มึงจ้า พุ้นน่ะ ป๊าด พี่น้อง ป๊าด โถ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  มึงค่ะ มึงค่ะ ป่าเห็ดไข่มุกด้วยจ้านี่ มึงค่ะ สาวพิกุลถ่ายบรรยากาศให้มึง ออกคักออกแน่เด้อจ้า เห็ดไข่มุก พี่น้อง มึงนี่ สามีพ้อดงมา สามีว่ามันแม่นบ่ มันคือออกหลายแท้นี่ ป๊าดโถ สุดยอดเลยจ้ะเมืองค่ะ เมือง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 พี่น้อง ตูมตูมเลยจ้านี่จ้านี่จ้า เมืองพี่น้องตูมตูมจังซี่ล่ะค่ะกินแซ่บสองดอกติดกันจ้ะ โอ้ นี่ค่ะ สองดอกตูมตูมเลยจ้ะ ป้าโชคดีดีมื้อนี้ โชคดีจริงๆ เมืองพี่น้อง ป้าดพี่น้องเมือง
There's any more, I think.
เมืองค่ะเมืองค่ะ ถ้าสาวเป็นคนจะเอามือเขาไปเก็บเนาะค่ะมันเป็นปลาน้ำด้วยจ้ะนี่ โอ้ หนึ่งอันค่ะ แล้วมาเก็บอันที่สองเนาะค่ะ นี่จ้ะพี่น้องตูมๆเลยนะคะ นี่จ้ะ สองอันงามๆนี่กันหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ งามไหมคะ สุดยอดเลยเนาะจ้ะป้าดพี่น้องสาวพิกุลบ่มีหมองใส่แล้วค่ะ มึงจ้ะ ได้เต็มตะกาเลยนี่จ้าพี่น้องจ้า เดินเข้ามา ก็เจอดอกตุมๆเนาะค่ะ เป็นยังไงคะพี่น้อง งามปะจ้า คอหักเลยโอ้ย อุ้ยมึง เอ้ยอันนี้สาวพิกุลกับปล่อยเพิ่นไปซะเนาะค่ะขาบักใหญ่นึง เอาแต่ดอกเพิ่นมึงพี่น้องดอกอ่อนๆเลยจ้ะสองดอก พออีกแล้วค่ะตูมๆเลยจ้ะ งามปะค่ะ ป้าสุดยอดเลยเนาะค่ะ นี่จ้ะพี่น้องจ้า กำลังสียางพานกับพ่ออีกเนาะค่ะ นี่จ้า ถมเพิ่นไว้คืน สองดอกติดกันจ้ะ พี่น้องมาเมืองสาวพิกุลพ่อหยังค่ะโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห สุดยอดพี่น้องจ้าเมืองจ้ะ แข็งๆเลยนะจ้า มึงค่ะ พาด เมืองพี่น้องจ้าใกล้ๆกันสาวพิกุลกับพ่อดอกใหญ่อีกแล้วเนาะค่ะ อึ๊บ นี่จ้าพี่น้องตูมตูมแข็งแข็ง พาดหมานคักอีหลีค่ะมื้อนี้หมานหมานหมานจะสิเว้าคำใด โคตรหมานเนาะค่ะต้องเว้าคำนี้ เมืองพี่น้องว่าสาวพิกุลพ่อหยังค่ะ ว่าหนูเจออะไร คุณน่ะพี่น้องคะ ป้าสุดยอด สุดยอดจริงๆ อันนี้ยังแข็งอยู่เลยนะค่ะยังบ่ได้บ่แก่นะค่ะกินได้ค่ะอันนี้ ป้าสุดยอดเลยนะจ๊ะ โอ้โห พี่น้องสาวพิกุลสงสัยต้องกลับบ้านแล้วค่ะเพราะว่า บ่มีหมองใส่แล้วค่ะล้น ล้นจริงๆจ้ะล้นจริงๆโอ้พี่น้อง ว่าสิกำลังว่าสิไปกลับบ้านมาสั่นเอาพ่ออีกแล้วเมืองพี่น้อง เกิดอยู่เทิงกันเลยเนาะค่ะ darling look
I know a little one growing out the top.
เดี๋ยวเรามาเก็บกันเลยนะจ๊ะ โอ้ ป้าโถพี่น้องค่ะ ดอกอ่อนๆเลยจ้ะ อันนี้ก็พอตะขาเนาะค่ะ ว่าสิกลับบ้านกับพ่ออีก เป็นยังไงจะถึกใจบ่ป้าโถ งามค่ะงามแน่เดี๋ยวสายคุณจะไปใส่ตะกร้าเนาะค่ะเห็ดก็เต็มตะกร้าเนาะค่ะพี่น้องฝนก็กำลังมามืดมากเลย ทั้งฝนทั้งลมเนาะค่ะ ตอนนี้สาวพิกุลก็กำลังยางไปขึ้นรถเนาะค่ะ เมืองผลงานมื้อนี้จ้ะพี่น้อง เป็นยังไงคะ สะออนว่าจะได้ล้นตะกร้าเลยเนาะค่ะ นี่จ้าพี่น้องเฮ็ดทั้งหมดที่สาวพิกุลได้ค่ะพี่น้องค่ะ มือนี่หมานคักหมานแน่จ้ะพี่น้องจนว่าบ่มีหมองใส่เนาะค่ะจนต้องกลับบ้านซื่อๆเมืองสาวพิกุลใส่เมืองค่ะ เป็นยังไงจ้ามักบ่ค่ะอันนี้ก็ดอกใหญ่ๆเนาะค่ะข้างหลังนี่ ดอกใหญ่ๆเลยจ้าข้างหลังข้างหน้าก็จะเป็นดอกตุ้มๆงามๆเนาะค่ะพี่น้องกำลังพอแกงเนาะค่ะ นี่จ้า อันนี้ก็ชีโซ่ข้างหลังเนาะค่ะพี่น้องเมืองขาเพิ่นค่ะ อวบๆเลยนะจ้า ป้าดพี่น้องเมืองสาวพิกุลสะออนค่ะสะออนแน่เนาะค่ะจนล้นตะกร้าของสาวพิกุลเมืองค่ะอันนี้ก็ขาวๆตุ้มๆเลยจ้ะ ดูจ้าดูจ้า เพียงใดจ้ะงามบ่ค่ะ